อ่ะณสถานที่แห่งนี้คือนะครับ วันนี้เราเลือกมารีวิวที่นี่ครับ บ้านติดดินที่อำเภอเชียงคานนะครับจังหวัดเลย
เขาเราจะเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ
อ่าฮะนี่ฮะลานจอดรถนะครับ นี่นะฮะเราดูจากข้างในเฮ้ยมีแสงสีไฟแสงสี น่าจะมีเอ่อความบันเทิงรื่นเริงอยู่ในนั้น เราต้องตามเสียงดนตรีไปครับพี่ปกป้องครับ ไปกันเลยไปกันเลย
อ่ะไป
go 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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลงทางลงทางทางนี้
ตอนนี้คืออะไรอ่ะ
โอเค นี่ไงเราจะไปบ้านติดดิน
มันมีเลโก้ติดอยู่ด้วย
อ้าว มีเลโก้ด้วย โอเค
ไปวัน
โอ้โห ฮะตามเสียงดนตรีตามแสงไฟไปนะคร
ครั
บั
บครับผม
ครับ
นะคะนี่ก็จะเป็น บ้านหนึ่งนะคะที่เขาตั้งที่ทำเป็น
อือฮะ อือฮะอือฮะ
หนึ่งก็ว่ามันจะร้อนไหนครับ
โอ้โห ดูนี่ฮะ น่าสนุกทีเดียวเชียว เราจะไปรีวิวบ้านติดดิน go go go
ครับผม
ครับผม
โอเคผมจะพา
นะครับวันนี้พี่ปกป้องพาเพื่อนๆมาเที่ยวเชียงคาน บรรยากาศที่นี่คือ บ้านติดดินนะครับ
ได้ครับตัดสิน
อือฮึคล้ายๆเหมือนแบบลานเบียร์หรือว่าเป็นสถานที่นั่งชิลๆกัน นี่ฮะ ก็มีร้านอาหารและเครื่องดื่ม ครับนี่บรรยากาศโดยรอบนะครับอ่าวันนี้เป็น วันเสาร์นะฮะ คนก็อาจจะแบบ ก็ก็เยอะนิดนึง
ถ้าเกิด
อ่ามีเสียงดนตรีด้วยพี่ปกป้องพาเพื่อนไปชมดนตรีสดสิเขาร้องอยู่ตรงไหนฮะ
คุณอยากมาก็ เขาร้องตรงนู้นครับ
อ่าฮะ
เขาร้องได้แต่ว่าอะไรได้
แนะนำนะครับผมใครที่มาเที่ยวเชียงคานก็ ต้องการสถานที่นั่งชิลๆสบายๆลมเย็นๆนะครับอาหารก็
ทางข้ามไปเมืองเหนือ
อร่อยๆนะครับ เครื่องดื่มเย็นๆนะฮะ
บรรยากาศไม่ได้ครับบรรยากาศได้
โอ้โห
เขาร้องเพลงครับ
ที่ไหน อ่า
ตามมา
อ่าไม่ต้องขึ้นไปตรงโน้นนะครับ ตรงนั้นเวทีเวที
อ้อไปเขาแสดงเราคนร้องเพลง
อ่ะ ตรงนั้นมันเป็นเวที ตรงนั้นเป็นเวที อ่า โอเค
เขาไม่สามารถให้เขาไม่สามารถขึ้นได้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ
อือฮะ
เขาร้องเพลงอย่าไปรบกวนครับ แต่ทุกคนเลย
อ่ะ นี่นะครับผม นี่เป็นวงดนตรี
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงนะครับ
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอ่า ร้านเครื่องดื่ม จะสั่งเครื่องดื่มเหรอครับ
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป
อ่าฮะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง
อ่า มีโซนแบบว่าเด็กๆเล่นได้ไหม
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ
มีโซนแบบว่าเด็กๆเล่นได้นะครับ
ฝากดวงใจที่ลอยล่องไป
ตรงไหนฮะนำเพื่อนๆไปเลย
บนนภา
อ๋อ ทางโน้นเหรอ
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
ทางนี้ทางนี้ ตอนนี้ทางนี้ อ่านำไปเลยครับ โซนไหนที่เด็กๆเล่นได้บ้าง
มีโซนนี่ครับ นี่ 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 นี่
อ้าว โซนนี้มันคือ
มันคือโซน มันคือโซนฟางครับมันคือโซนฟาง
อ๋อบ้านฟาง บ้านฟาง อืม อืม อืม
แล้วก็มีฟางที่เป็น เป็นเอิมดู
บ้านฟาง
มาครับมามามาผมจะพาไป
ตามพี่ปกป้องไปนะครับผม นี่เป็นยังไงฮะ
ที่นี่มันจะเป็น
อ๋อ
เป็นฟางต่างๆนะครับ
นี่ นี่มีเพื่อนๆวิ่งเล่นอยู่ด้วย
ใช่ครับผมลืมหัวอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ
ผู้ชมครับ ถ้าเกิด
อ่ะฮะ
ผู้ชมอยากเข้ามาก็
มีบ้านฟาง อ่า
สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับ
<laughs> คอมเมนต์เลยเหรอ
คอมเมนต์
ไหนไหนฟางเขาเล่นยังไง มีบ้านอะไรยังไงบ้าง โอ้โห แบบ
มีว่านี่ครับนี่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 
อือหือ อ่า
ไปต่อคนที่เล่นไม่ได้นะครับ
อือฮึ
ใครเขาไม่ใช่คำหนึ่งตรงครับ
อ่า เล่นเลย เล่นเลย
ขาว ผู้ชมครับมันจะเยอะนะครับถ้าเกิดใครที่ตัวใหญ่ห้ามเข้ามานะครับงั้นอยู่เขาทำจินจินตนาการครับ
<laughs> อือฮึ นี่นะฮะ
ครับ
โซนนี้ก็จะเป็น อ่า เด็กๆมานั่งเล่น ผู้ใหญ่ก็จะมานั่งถ่ายรูปกัน แต่วันนี้ นี่ฮะ บรรยากาศโดยรอบนะครับ อากาศก็เย็นใช้ได้นะครับ วันนี้ใน
นะครับอากาศไม่เย็นได้
คืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์
สาวสาว
อืม
มาละ
อ่าฮะ
ไปด้วยอาหารเนี้ย
มีอะไรอีก ไหนดูซิโดมนั้นน่ะ โดม โดมลูกฟางนั่นน่ะ มันเป็นยังไงบ้าง
ลูก เป็นลูกเรือนครับเป็นลูกเรือของอมงอัด คือเป็นเรื่องของอมงอัดนะครับ
ฮะ อะไร Among Us
อมงอัด
มี Among Us ด้วยเหรอ
ใช่ครับอมงอัด
อืม
อมงอัด ฉันบอกว่ามึงอัดไง
ฮะ
ฉันบอกว่ามึงอัดไง
อ่ะ ตรงนู้นเป็นที่ถ่ายรูปหรือเปล่า ไปนั่งดูดิ ไปนั่งดูดิ อ่ะฮะ
ผมจะพา ที่นั่งด้วยนะ
อ่ะ ระวัง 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 อันตราย โอเค
ผู้ชมครับ
อืม
คุณอยากมาแล้วก็อย่าลืม
อ่าฮะ
ขับรถมานะคะคุณถ้าเกิด
ที่เชียงคานนะ เชียงคาน
นะคะเสียงเสียงค่ะ
นี่เราคนเลย แต่ว่าเราก็แบบ เห็นกระแสมันแรงนะ คนใครก็มาเชียงคาน <laughs> เราก็เลยอดไม่ไหว วันนี้เราก็เลยมา
นะครับ
มาเที่ยวบ้าง
มีมี
อือฮึ
มีดอกไม้สวยสวยงามเลยครับ
มีดอกไม้ด้วยไหนขอดูอ๋อจริงด้วย
อืม สวยสวยงามมากเลยครับมีดอกกุหลาบด้วย
อ๋อ อ่าฮะ
มีดอกกุหลาบด้วยเพื่อน
ตรงนี้ก็มีบ้านพักด้วยนะครับ
กุหลาบด้วยครับผู้ชม
อืม
ไอ้ตรงนี้คืออะไร ก็จำเขาได้ตรงนี้คิดอะไร
แนะนำเพื่อนๆนะครับ อ่า วันหยุดนี้วันหยุดนี้หรือว่าช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ ก็ ที่เชียงคานนะครับ
ถ้าเกิด
จังหวัดเลยเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้ปั้นจะไม่ลุกอยู่
นะครับ คนก็จะแน่นนิดนึงถ้าเป็นวันหยุดยาว <laughs> ถนนคนเดินเรายังไม่ได้ไปรีวิวเลย อยากจะไปอยู่แต่ว่าแบบหาที่จอดรถไม่ได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆเราไปรีวิวถนนคนเดินให้เพื่อนๆดูกันว่าแบบอื้อหือ
มาป้านี่คืออะไรอ่ะตรงเนี้ย
นักท่องเที่ยวเยอะมาก
คืออะไร
เป็นหินนะครับลูก
แม่เขาเอาหินมาวางไว้ตรงเนี้ย
อ่าเขาแค่เอามาประดับเฉยๆอ่ะไปลงได้ละลงได้ละ
นะครับผู้ชมแต่ผมไม่ลงหรอกครับเพราะผมท่า
อือฮะ
ลุงคะตอนนี้
ไม่วิ่งเล่นกับเพื่อนเหรอ
ไม่อ่ะ
อ่าฮะ
เพื่อนไม่เล่นด้วย
อ๋อโอเคงั้นฝากช่องกันเลยทีเดียวเชียว ฝากช่องเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ปกป้องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับผมบ๊ายบายครับอย่าลืมครับมาเที่ยวเชียงคานนะครับอย่าลืมนะครับ
บ๊ายบายจ๊บจ๊บ แล้วก็ มาเจอชังคานะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ๊บจ๊บ